ที่มันโล่งๆ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ช่องโรโมโน Channel แล้วกันนะครับผม วันนี้ผมจะไปหาปู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่ช่องโรโมโน Channel กันนะครับผมวันนี้ครับผมจะไปหาปู่ที่จังหวัดหนองคายแล้วจากนั้นผมก็จะไปเล่นน้ำให้ปู่ไปเล่นด้วยพ่อก็เล่นด้วยส่วนแม่เนี่ยกินส้มตำอยู่คนเดียวเสียบเสียบหลายถ้าเกิดใครอยากดูแล้วฝากกดติดตามช่องโลมา Channel ด้วยนะครับย่า
ตัวนิ่ง ปิดงั้นปิดต้อง
ทุกคนวันนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วฝนตกหนัก เนี่ย
ว้าวแต่เช้าเลย พี่มามาคนเร็ว สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่มา
หนองคาย
น้องคายอยู่ที่นาใครนะ
หาปู่
นาปู่เมื่อคืนเรานอนที่นี่ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศเป็นไงครับพี่มา
หนาว
หนาวโอ้โหอากาศเย็นดีสบายไหม
ระบาย
เดี๋ยวเราจะไปดู ไก่กันนะครับ
ไปไหนหมดมันไปเที่ยว
ว้าว ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะทำแกงผักหวานกันนะครับ นี่ใส่เห็ดฟางด้วย ผงชูรสครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ขาดไม่ได้ครับ ปลาร้า แซ่บๆ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะไปเล่นน้ำกันครับผม
พร้อมแล้วยังครับ
พร้อมครับถ้างั้นไปเล่นน้ำกันบ้าง
ไปเลย เร็วเอากล้องกล้องกล้องถือดีดีถือตัวเอง
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม พาไปน้ำลึกครับตอนนี้ผมจะไปน้ำลึกกันนะครับผม ไป ตอนนี้ครับก็ยังไม่ถึงเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปนะครับไป แล้วนะครับถึงน้ำลึกแล้วครับผมนี่ครับ ผมจะมาเล่นสไลเดอร์กันนะครับผม เออ สไลเดอร์แบบสีเหลืองยาวๆนะครับผม วันนี้เมื่อกี้เพื่อนผมว่าจะตายแน่ๆครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายไหมครับ เพื่อนเตรียมนะครับ นี่ครับ ไปนะ เตรียมนะ เดี๋ยวเป็นยูทูบเบอร์เหรอ ใช่ เฮ้ยโคตรเท่อะทำไงอะ เตรียมนะครับทุกคนไป ฟัง
หนึ่งสองสาม ยาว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 อีกยาวอีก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 ยาวอีกยาวอีก อีกอีก อีกโอ้โหไกลอยู่พร้อม อีกยาวอีกอีก อีก อีกยาวอีก ได้อีกได้อีก อีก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 เอ้า อีก หมดแรงหมดแรง
เตรียมนะครับทุกคน มาเตรียม เตรียมนะครับ เตรียม
อ่ายังยัง
สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามเริ่ม
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้วครับทุกคน เออ สีแดง
สีแดงเขาสีเขียวเจ็บ
ขอขออภัยด้วยนะครับที่ผมพูดกับเพื่อนอยู่
เออลงไปเลย
เร็วๆครับเนี่ยครับเนี่ยเพื่อนผมชื่อว่าอะไรครับ
ไม่บอก
อ้าว
เอาสีเหลืองนะ
เตรียมนะครับผมเตรียมค่ะ
สาม สอง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ไปกันไปกัน โอ้ ไปต่อครับรอบสุดท้ายครับ
อ่ะอันนี้ทีนี้ เออแล้วมือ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 เยี่ยมเยี่ยมไปเยี่ยมอีกมามาเยี่ยม ไปถึงครึ่งเลยไกลแล้ว ไม่สุดไม่สุดไม่สุดมือมือมือ เออปึ๊บ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้น้องโลมาด้วยนะครับ บ๊ายบาย